สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า กรณีสามีเสียชีวิตนั้นจะจัดงานศพสามีอย่างไรนะคะ เพื่อนๆผู้หญิงสายฝอผู้ชายสายฝอทั้งหลายที่ทั้งหลายนะคะ ที่พำนักอยู่ในต่างประเทศนั้นมาดูคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งผ่านไปนะคะ เรามาดูว่าเราจะจัดงานศพแฟนของเราอย่างไร เรามาอยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ สิบสาม แล้วนะคะ ส่วนมากแล้วเพื่อนๆก็จะผ่านงานปาร์ตี้นะคะ งานที่เป็นมงคลอย่างเช่น งานวันเกิดไปก็ไม่รู้กี่รอบนะคะ งานวันเกิดเพื่อนวันวันเกิดแฟนวันวันเกิดของคนอื่นอะไรอย่างนี้เราไปมาเยอะแล้ว แล้วพิธีแต่งงานนะคะ ก่อนที่เราจะมาอยู่กับสามีชาวต่างชาติได้ เราก็ต้องผ่านการแต่งงานนั่นก็เป็นงานมงคลเช่นเดียวกัน ทุกคนผ่านมาแล้วทุกคนรู้จักแล้วแต่การจัดงานศพนะคะ ทุกคนยังไม่คุ้นเคยบางคนยังไม่มีประสบการณ์เลย ไม่มีประสบการณ์แม้แต่ว่าได้เป็นแขกรับเชิญไปร่วมงานศพนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ต่างแดนแล้วยังไม่เคยไปงานศพเลยวันนี้นะคะ เราจะมาถ่ายทอดประสบการณ์จากการที่เราได้จัดงานศพของพ่อปู่ จัดงานศพของเพื่อนนะคะ แล้วก็จัดงานศพของเพื่อนบ้านนะคะ คือเราได้ไปเป็นแขกรับเชิญนั่นเองนะคะ ส่วนที่เราได้เป็นเจ้าภาพ เราและแฟนเราได้เป็นเจ้าภาพก็คืองานศพของพ่อปู่นั่นเอง ซึ่งเร็วๆนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะมาบอกเพื่อนๆว่าการจัดงานศพต้องเสียเงินประมาณเท่าไหร่ แล้วในกรณีที่เราไม่มีเงินจัดงานศพเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ สายฝอฟังเอาไว้ บางคนบอกว่าไม่สนใจหรอกคลิปนี้สนใจค่ะเพื่อนๆ มันเป็นงานที่เราหลีกหนีไม่พ้น กรณีที่คุณมีแฟนสูงอายุ กรณีที่คุณมีแฟนกำลังป่วยอยู่นะคะ กรณีที่คุณมีแฟนนะคะ เสียชีวิตกระทันหัน บางคนบอกว่าคลิปนี้ไม่สนใจหรอกนะคะ แฟนฉันยังหนุ่มอยู่ แฟนฉันอายุน้อยอยู่ แฟนฉันแข็งแรงแฟนฉันกินอาหารคลีนออกกำลังกาย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนที่ออกกำลังกาย คนที่กินอาหารคลีน อยู่ๆก็หัวใจวายได้ อยู่ๆก็ heart stroke heart attack อยู่ๆนั่งอยู่กับเราแล้วก็หัวใจวายไปก็มี เพราะฉะนั้นเมื่อแฟนเสียชีวิตนะคะ ให้ตั้งสตินะคะ ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกเลย ไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยรู้เรื่องเลย ลองกดกริ่งถามเพื่อนบ้านก็ได้ว่าแฟนฉันเสียชีวิตแล้วหัวใจหยุดเต้นแล้ว เสียชีวิตแล้วเรามั่นใจแล้วว่าเสียชีวิตนะคะ แล้วก็โทรหาหมอนะคะ ก็จะมีหมอฉุกเฉิน เราก็ต้องรู้โบเอ่อ เบอร์หมอฉุกเฉินด้วยนะคะ ในเมืองในประเทศที่คุณพำนักอาศัยให้หมอมาเช็คนะคะ เมื่อหมอฉุกเฉินมาแล้วมาเช็คถึงที่บ้านหมอบอกว่าแฟนของคุณนั้นยืนยันหมอยืนยันนะคะ แฟนของคุณนั้นได้เสียชีวิตแล้ว แล้วถ้าหมอไม่สงสัยสาเหตุการตายคือไม่สงสัยว่าตายผิดธรรมชาติก็จะหมอก็จะไม่หมอก็จะบอกคุณว่าไม่ต้องโทรหาตำรวจ หมอจะโทรหาตำรวจก็ต่อเมื่อแฟนของคุณนั้นเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าเสียชีวิตแบบธรรมดาทั่วไปป่วยตายหัวใจวายตายเสียชีวิตอย่างนี้นะคะ เมื่อหมอมายืนยันแล้วว่าเสียชีวิต เพราะฉะนั้นหน้าที่ของภรรยาเมียฝรั่งสายฝอต่อไปก็คือหยิบโทรศัพท์ แล้วก็โทรไปหาบริษัทรับจัดงานศพนะคะ ทุกหมู่บ้านทุกอำเภอ ทุกตำบลในเมืองที่คุณอยู่ก็จะมีบริษัทรับจัดงานศพนะคะ ถ้าคุณไม่รู้นะคะ ลองถามหมอที่มาตรวจศพคุณก็ได้นะคะ ถามหมอแล้วก็ขอเบอร์โทร หรือไม่ก็กดกริ่งถามเพื่อนบ้านหรือถามเพื่อน ถามฝรั่งที่เขารู้จักก็ได้นะคะ เมื่อคุณได้เบอร์โทรโทรไปหาเขาแล้ว บริษัทรับจัดงานศพเขาก็จะมารับศพของแฟนคุณนะคะ สามีคุณถึงที่บ้าน เมื่อเขารับงานเอ่อเมื่อเขารับศพไปแล้วนะคะ บริษัทเจ้าหน้าที่เขาก็จะนัดคุณไปคุยไปดูที่บริษัทรับจัดงานศพนะคะว่าคุณต้องการอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะถามคุณว่าคุณจะเผาสามีของคุณหรือคุณจะฝังนะคะ อันนี้เพื่อนๆที่เป็นเมียก็ตัดสินใจเอาเองนะคุณจะฝังหรือคุณจะเผา กรณีที่คุณจะเผาเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะบอกให้เรามาเลือกโลงศพนะคะโลงศพนี้จะอยู่ที่สถาบันนะคะ เพราะฉะนั้นสถาบันหรือบริษัทที่รับจัดงานศพในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Bestattung Bestattungsinstitut นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆที่พำนักอยู่พำนักอาศัยอยู่ในยุโรปในประเทศเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ออสเตรีย ลิกเตนสไตน์และลักเซมเบิร์ก เพราะ ห้า ประเทศเหล่านี้ใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาราชการ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รู้คำศัพท์ภาษาเยอรมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อบริษัทรับจัดงานศพมารับศพสามีของเราไปนะคะศพในภาษาอังกฤษเราเอ้ยศพในภาษาเยอรมันเราก็จะเรียกว่า die Leiche นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้ด้วยสื่อสารในประเทศ สื่อสารในประในภาษาของประเทศที่คุณพำนักอาศัยอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะเอาศพของแฟนเรานั้นไปเก็บไว้ที่สถาบันที่สถาบันของเขานะคะ เก็บไว้ในห้องเย็น แล้วเขาก็จะนัดเราไปเลือกโลงศพอย่างที่เราบอกว่าเราจะเผาหรือเราจะฝัง ถ้าเราบอกว่าเราจะเผาเขาก็จะให้เราไปเลือกโลงสำหรับเผานะคะ มีตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพง ราคาถูกที่สุด เก้าร้อย ยูโร ไปจนถึง ห้าพัน ยูโรเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นให้เลือกตามเงินในกระเป๋าตามที่ทุนทรัพย์ของเรามีนะคะ เมื่อเลือกโลงศพเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเลือกนะคะ เลือกที่นอนสำหรับใส่ในโลงเพื่อที่จะให้ศพนอนบนที่นอนนี้นั่นเองนะคะ ที่นอนนั้นก็มีตั้งแต่ราคาถูกยันราคาแพง มีตั้งแต่ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า ไปจนถึง ร้อย สองร้อย สามร้อย ยูโร ก็เลือกเอาตามเงินตามฐานะการเงินของเรา เมื่อเลือกที่นอนแล้วก็เลือกหมอนให้ศพด้วยนะคะ ให้แฟนเราด้วยนะคะ เราก็เลือกหมอนไปหมอนก็มีหลายราคาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะบอกด้วยว่าราคาประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราจัดงานศพจนเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเลือกสิ่งของหลายอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องติดต่อสุสาน สุสานในหมู่บ้านหรือต่างหมู่บ้าน ถ้าในหมู่บ้านที่เราอยู่นะสุสานเต็ม เราก็ต้องไปเลือกที่สุสานอื่นนะคะ ถ้าเราไม่รู้อะไรให้ถามเจ้าหน้าที่ที่รับจัดงานศพ เขาจะบอกเราละเอียดทุกอย่างเลย ให้เขาจัดการทั้งหมด เขาจะเดินเรื่องทั้งหมดให้เรา แต่อย่าลืมว่าการที่เราให้บริษัทรับจัดงานศพให้เราทำนั้น คุณจะต้องพร้อมที่จะจ่ายเงินนะคะ เพราะคุณได้ไปติดต่อเขาแล้ว คุณติดหนี้เขาไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะใบมรณบัตรนะคะ บริษัทรับจัดงานศพรับจัดงานศพก็จะทำให้เราเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราได้เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเราได้สุสานแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เราซึ่งเป็นเจ้าภาพเมียฝรั่งทั้งหลายว่าคุณจะเอาดนตรีด้วยไหม คุณจะเอาดอกไม้เยอะขนาดไหนนะคะ ก็ต้องไปสั่งที่ร้านดอกไม้สำหรับทำเกี่ยวกับงานศพนะคะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้พวงหรีดสำหรับงานศพเราภาษาเยอรมันเราก็จะเรียกว่า der Treu der Trauerkranz der Trauerkranz ก็คือพวงหรีดสำหรับงานศพนั่นเองนะคะ แล้วก็โลงศพลืมบอกนะคะ โลงศพในภาษาเยอรมันก็คือ der Sarg der Sarg นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเอ่อเลือกทั้งโลงศพนะคะ เลือกทั้งที่นอน เลือกทั้งหมอน เลือกอะไรได้แล้วยังมีเสื้อผ้าสำหรับใส่ให้ศพด้วยนะคะ ให้แฟนเรานั่นเองก็คือเสื้อผ้าเราอาจจะเตรียมเอาจากที่บ้านก็ได้ เอาของแฟนไปใส่ให้ก็ได้ หรือเราจะซื้อที่บริษัทรับจัดงานศพเขาก็มีขายเช่นเดียวกัน อยากจะให้แฟนเราหล่อขนาดไหนก็จัดไป แต่ถ้าเราต้องการประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ เพื่อนๆก็เอาเสื้อผ้าของแฟนเราที่มีอยู่แล้วไปให้เขาทำให้ศพนั้นบริษัทรับจัดงานศพจะเป็นคนตกแต่งศพให้เราเองเรียบร้อย แล้วก็เก็บไว้ในห้องเย็นให้เราจนจะถึงวันวันเผาหรือวันฝังนะคะ ทีนี้เมื่อเราติดต่อสุสานในหมู่บ้านแล้วถ้าสุสานในหมู่บ้านเต็มเราก็ต้องไปติดต่อสุสานที่อื่น เราต้องการบาทหลวงไหมที่จะมาคุยสดุสดีเอ่อสดุดีให้กับผู้วายชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยประวัติความเป็นมาให้กับผู้วายชนเราต้องการไหม กรณีที่เรามีเงินเพียงพอเราก็ทำไปนะคะ เพื่อนๆ ทุกอย่างเป็นเงินค่าใช้จ่ายหมดเลย กรณีของพ่อปู่เรานั้นเราได้เชิญบาทหลวงที่เป็นที่เขาทำเพื่อแบบว่าไม่ได้คิดตังค์นะคะ เราไม่ได้เป็นสมาคมเป็นสมาชิกเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ในหมู่บ้านนี้ พ่อปู่เราไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นแล้ว Pfarrer เขาจะได้เขาไม่ได้มาทำให้นะคะ เราก็เลยมีเบอร์จากเจ้าของสุสานในหมู่บ้านที่พ่อปู่นั้นก็ให้มาว่ามีคนเขารับพูดนะคะ หมายถึงว่า der Pfarrer คือบาทหลวงที่เขาคุยเกี่ยวกับให้กับประวัติผู้วายชนนั้นนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะบริจาค เราได้เบอร์เขามาเดี๋ยวเขาก็โทรมาถามว่าพ่อเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไง วันเดือนปีเกิดเป็นยังไงเขาก็คือเขาคุยเกี่ยวกับประวัติผู้วายชนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นกรณีที่เราอยากประหยัดกรณีที่เราไม่ได้มีเงินเยอะนะคะ เราก็ตัดขั้นตอนไปดอกไม้ไม่ต้องมีเยอะวิดีโอไม่ต้องถ่ายนะคะ เพราะว่าของเหล่านี้บริษัทรับจัดงานศพเขามีให้เราทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าเราต้องพร้อมที่จะจ่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะฝังนะคะ เจ้าหน้าที่บริษัทรับจัดงานศพเมื่อเราได้สถานที่ได้เวลาแล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขาในการหามศพไปฝังนะคะ กรณีเราเผาเขาก็เผาให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะตอนที่เราไปเลือกโลงนะคะ เลือกเสื้อผ้าให้กับศพแล้ว หรือเลือกหมอนเลือกที่นอนให้กับศพแล้วก็ต้องเลือกโกศด้วยนะคะ โกศนะโกศในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า die Urne นะคะ ก็คือโกศเก็บไว้ใส่เถ้าฐานอัฐิของแฟนเรานั่นเอง กรณีที่เราเผานะคะ ทีนี้พิธีการนะคะ พิธีการฝังศพเราก็จะเรียกในภาษาเยอรมันว่า die Beerdigung die Beerdigung ก็คือการฝังศพนั่นเอง และการเผาศพนะคะ พิธีการเผาศพเราก็จะเรียกว่า die Feuerbestattung die Feuerbestattung ก็คือการจัดงานศพ เพราะฉะนั้นคำศัพท์เหล่านี้เพื่อนๆก็จะเรียนรู้เอาไว้ ในคลิปที่ผ่านๆมาทำไมเราถึงพูดว่า เออเราจะต้องเก่งภาษาเราจะต้องเรียนรู้ เพราะกรณีแบบนี้ไงคะเพื่อนๆ คุณจะต้องไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ คุณจะต้องไปติดต่อกับหน่วยงานราชการต่างๆ แล้วคุณก็ต้องใช้ภาษาพวกนี้ในการสื่อสาร กรณีที่ลูกเรายังเล็ก ลูกเรายังไม่บรรลุนิติภาวะ มันเป็นหน้าที่ของแม่นะคะ หน้าที่ของเมียที่จะต้องจัดการเรื่องเหล่านี้นะคะ เราให้ลูกทำแทนไม่ได้ กรณีที่บางคนอาจจะบอกว่าแฟนฉันมีอายุเยอะแล้วนะคะ แฟนฉันก็มีลูกติด ลูกติดเขาโตแล้วในกรณีอย่างนี้บางทีลูกเขาก็ไม่ว่าง หรือบางทีว่างเขาก็ไม่สนใจก็มีเหมือนกันนะคะ เขาปล่อยให้เราทำเอง เขาก็จะบอกว่าคุณเป็นเมียของพ่อฉัน คุณก็ต้องจัดการเอง แล้วในกรณีที่เราไม่มีเงินเราไปถามเกี่ยวกับลูกๆของผู้ชายนะคะ ลูกของแฟนเราที่โตแล้วมีงานทำแล้วว่าเออฉันไม่มีเงินจัดงานศพพ่อคุณเลย เราไม่มีเงินออมกันเลยทำยังไงดี ลูกๆเขาก็ไม่ช่วยนะคะ เพื่อนๆเราจะต้องวิ่งเต้นดิ้นรนด้วยตัวของเราเองและในกรณีที่เราไม่มีเงินจัดงานศพของแฟนนะคะ เราจะทำอย่างไรดีไม่มีเงินออมเลย แฟนอายุมากแล้ว แฟนเกษียณแล้วเงินเกษียณก็ได้น้อย ค่าเช่าห้องก็ต้องจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีเงินเก็บออมเลยผู้หญิงก็ไม่เคยได้ทำงาน ไม่เคยได้เก็บออมหรือทำงาน แต่ไม่มีเงินเก็บจะทำอย่างไรดี ในกรณีแบบนี้ถ้าคุณรู้ตัวคุณว่าแฟนเสียชีวิตแล้วคุณไม่มีเงินจัดงานศพเลย คุณก็จะต้องไปติดต่อที่ Sozialamt นะคะ Sozialamt ก็หมายความว่าสำนักงานสวัสดิการสังคม สำนักงานนี้มีอยู่ใน Rathaus อยู่ใน Bürgeramt นะคะ ในเมืองในอำเภอที่คุณพำนักอาศัยอยู่ ถ้าคุณไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนก็ไปที่ Rathaus ก่อนนะคะ อย่างที่เราบอกถ้าเราไม่รู้อะไรเลยให้ถามตำรวจไว้ก่อน ตำรวจจะบอกหมดนะคะ เพื่อนๆว่าเออ ฉันจะไปสำนักงานสวัสดิการสังคม Sozialamt ไปยังไง เดี๋ยวถ้าเราไปเราไปคุยกับเขาไปปรึกษาเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะช่วยเหลือในกรณีที่คุณไม่มีเงินรับจัดงานศพนะคะเพื่อนๆ แต่ในกรณีที่สำนักงานสวัสดิการสังคมช่วยเหลือเรา เราไม่มีเงินจัดงานศพเราจะไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ เขาจะจัดงานศพให้แฟนเราง่ายที่สุดและประหยัดที่สุดเร็วที่สุดด้วยนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกดอกไม้หลากหลายชนิดว่าฉันต้องการดอกไม้แบบนี้ ฉันต้องการโลงศพราคานี้คุณกำหนดราคาไม่ได้ สำนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการสังคมจะจัดการให้เราทั้งหมด เขาอย่างที่เราบอกว่าเขาจะทำให้ราคาที่ประหยัดที่สุดและเร็วที่สุด คุณไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะเอาดนตรี คุณไม่มีสิทธิ์บอกว่าเออเอาบาทหลวงมาให้ฉันด้วยนะเออเลือกดอกไม้สวยๆเลือกโลงศพราคาแพงเลือกหมอนราคาแพงอันนั้นนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ ในกรณีที่คุณไม่มีเงินรับจัดงานศพ รัฐบาลในประเทศนั้นๆ ก็จะไม่ปล่อยให้ศพของแฟนคุณเน่าเสียนะคะ เขาช่วยเหลือคุณค่ะ เพียงแต่คุณต้องรู้ว่าคุณจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาดูคลิปนี้แล้วก็คงจะรู้แล้วว่าจัดงานศพแฟนของเรานั่นเอง แฟนของเราอย่างไรก็อย่างที่บอกก็คือบริษัทรับจัดงานศพเขาจะจัดการให้เราตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้าย เราเตรียมแค่เงินจ่ายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เราจัดงานศพของพ่อปู่มานะคะ พ่อปู่ได้เน้นย้ำว่าไม่ต้องทำหรูไม่ต้องทำพิธีการใหญ่ ให้เชิญแขกของพ่อมาเท่าที่พ่อมีเบอร์โทรให้ว่าใครมาได้กี่คน และพ่อปู่ของเราได้เน้นย้ำว่านะคะ ให้เลี้ยงแขกของพ่ออย่างดี พวกเราก็เลยไปจองร้านอาหารแบบสี่ดาวเลยค่ะ เลี้ยงแขกที่มางานศพพ่อปู่ ในกรณีของเพื่อนๆที่มีเงินเยอะนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะ จะจัดงานว่าจะเชิญแขกมากี่คน จะเลี้ยงแขกหรือเปล่า จะเลี้ยงแขกที่ไหนนะคะ แต่กรณีที่เราไม่มีเงินอย่างที่เราบอกแล้วว่าเราให้สำนักงานสวัสดิการสังคมช่วยเหลืองั้น เราก็ไม่ต้องเลี้ยงแขก เราก็ไม่ต้องจัดงานเลี้ยง แต่กรณีที่คุณให้สำนักงานสวัสดิการสังคมช่วยเหลือ เพราะคุณไม่มีเงินจัดงานศพ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยงแขกนะคะ มีใจอยากเลี้ยงแขก อันนั้นคุณก็ต้องจ่ายเงินเองนะคะ แบบนี้คุณต้องจ่ายเงินเอง เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นชื่อว่าถ้าเราไม่มีเงินแล้วเราอาศัยรัฐบาลให้รัฐบาลเขามาจัดงานศพให้แฟนของเรานั้น เราก็ไม่ต้องไปเลี้ยงแขกหรอกนะคะ เพื่อนๆทำให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ ถ้ากรณีที่แฟนของคุณเสียชีวิตแล้ว เราก็ได้อธิบายไปแล้วพร้อมคำศัพท์ภาษาเยอรมันนะคะ ที่เราจะต้องใช้ในพิธีการนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เตรียมเงินเอาไว้ ตอนที่เราทำงานได้ ตอนที่แฟนให้เงินเราใช้ อย่าลืมอดออม อดออม คือเก็บเงินออมด้วย อย่ามัวแต่ใช้เงินเพลิน อย่ามัวแต่ซื้อของแบรนด์เนมแล้วลืมตรงนี้นะคะ บางคนบอกว่าไม่เป็นไร ฉันใช้เงินให้หมดซื้อของแบรนด์เนมไป เดี๋ยวถ้าไม่มีเงินแล้ว ให้สำนักงานสวัสดิการสังคมก็ช่วยเหลือเรา เพื่อนๆคะถ้าคุณมีอพาร์ตเมนต์ถ้าคุณมีบ้าน แต่คุณไม่มีเงินออมเลย เขาจะช่วยคุณก่อน แต่บิลจะเก็บมาทีหลังค่ะ แล้วคุณก็จะต้องจ่ายตามบิลนั้น เพราะเขาสามารถเช็คได้ว่าคุณมีอสังหาริมทรัพย์อะไรบ้าง อย่างเช่นมีอพาร์ตเมนต์หรือมีบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นบิลเขาจะมาแล้วคุณก็ต้องจ่าย กรณีที่คุณไม่จ่ายนะคะ เขาก็จะคิดดอกคุณ เขาก็จะปรับคุณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้คุณโกหกเขาไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็คือไม่มีจริงๆ แต่ถ้าคุณมีคุณก็ต้องแปรสินทรัพย์ให้เป็นเงินเพื่อที่จะเอามาจ่ายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่าใช้จ่ายงานศพนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมไว้เลยประมาณ หนึ่งหมื่น ยูโรนะคะ ประเทศที่ใช้สกุลยูโรให้เตรียมไว้เลยประมาณ หนึ่งหมื่น ยูโร อันนี้คือน้อยแล้ว แล้วในอนาคตข้างหน้า ค่าใช้จ่ายค่า ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็อาจจะมากกว่านี้นะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากเพื่อนๆ มีบิลมายาวเหยียดเลย เราไปเยี่ยมศพพ่อปูนที่สถาบันรับจัดงานศพก็คิดเป็นเงินค่าดอกไม้ก็คิด ค่าพนักงานมารับศพก็คิด ค่าขนส่งก็คิด ค่าแต่งตัวศพก็คิด ค่าสินค้าต่างๆ ที่เราซื้อทุกอย่างคิดหมดเลย รวมแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่น ยูโรให้เก็บไว้ในบัญชีเลย กรณีที่คุณรู้ว่าแฟนคุณอายุมากแล้วนะคะ แฟนคุณจะไม่รอดแล้ว แฟนคุณโอกาสสุดท้ายแล้ว อย่าลืมเก็บเงินออมเงินด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์อีกทีว่าเมื่อจัดงานศพแฟนเสร็จแล้ว เผาแฟน ฝังแฟนแล้วเรียบร้อยหน้าที่ของผู้หญิงสายฝอหน้าที่ของภรรยาต้องทำอะไรต่อไป ต้องเดินเรื่องอะไรต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังนะคะ การจัดงานศพจบแค่นี้ แต่มีการเดินเรื่องอะไรต่อไปอีกคลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะ